เห็นออกนะ
โอ้โห
เห็นออกนะ ไม่เห็นเอา
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับนี่คือรายการ
ครับ
Twilight Show นะครับ
ครับ
และนี่คือช่วง Twilight ไทยลูกทุ่งยืนยันนะครับพิธีกรมี2คน
ครับที่เหลือ
แดนเซอร์อีก2คนนะครับ
แน่นอนครับ
แล้วก็มีแดนเซอร์ผู้หญิงอีกต่างหากนะฮะ
ครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ฮะ
แต่ว่า เราอยากให้ทุกท่านมีความสุขไง
ใช่ใช่
เดี๋ยววันหลังสลับกันนะเสาร์ไหนเราไปเป็นแดนเซอร์กันบ้างดีไหมฮะ
ขอเชิญเลยฮะขอไม่เอาด้วยนะฮะ
นี่
ฮะไม่
ล่าสุดมีมาชวนอ๋อวันหลังเรามาร้องเพลงไหมอ๋อโอ้โห
นี่ได้เลยฮะเวลาพี่ต่อยยืนเนี่ยพอยเท้าเป็นแล้วผมมองเขาไหลละ
บ้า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 ไม่มีทาง
ลองเดินลองเดินเนี่ยไม่มีทาง
ลอง ตับตับตาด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 า
มาตาด้าน
อย่า
ดาดา
ตา
เฮ้ย
ดาดา
อย่าดิ
ดาดา
โอ้ ท่านผู้ชมครับ
ส่วนมากเนี่ยเวลาคนที่เขาเป็นเนี่ยเวลาเขาพูดดำเนินรายการเนี่ยเขาจะมียักไหล่อะไรได้พูดถึง
ครับ ได้
ท่านผู้ชมครับ
อย่าทำสิ
พอแล้ว เอาสักทีเถอะ ท่านผู้ชมครับวันนี้นักร้องรับเชิญของผมในวันนี้เป็นคนคนหนึ่งที่ทำให้วงการเพลงลูกทุ่งเปลี่ยนแปลง
ครับ ครับ
เป็นคนคนหนึ่งที่ทำให้คนที่ใช้แรงงานทั้งประเทศเห็นคุณค่าของตัวเอง
ครับ
เป็นคนคนหนึ่งซึ่งพบกับความลำบากมาตลอดชีวิตชีวิตเขาไม่ได้สบายเลยนะครับเปลี่ยนอาชีพไม่รู้กี่อาชีพนะครับ
ครับ
แล้วก็จนในที่สุดวันหนึ่งได้มาร้องเพลงเพลงหนึ่งซึ่งเพลงเพลงนี้เมื่อเขาร้องไปแล้วนะครับกลายเป็นขวัญใจผู้ใช้แรงงานไปทั้งประเทศ
ครับ ครับ
โอ้โหใช่ครับ
ถูกต้องครับโอ้โห
และแน่นอนครับวันนี้เขาให้เกียรติกับรายการของเราครับท่านผู้ชมครับขอเชิญท่านพบกับ ขวัญใจคนใช้แรงงานทั้งประเทศไมค์ ภิรมย์พรกับเพลงดังเพลงนี้ครับยาใจคนจนครับ
เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้อง พี่นี้ไม่มีเงินทอง มารองรับความลำบาก ในแต่ละวัน พี่นั้นต้องทำงานหนัก ถ้าไม่มีใจรัก ใครหนอจะร่วมทางได้ ปัญหามากมายพาใจอ่อนล้า ทั้งทางไม่เจตนา แต่ปัญหาก็มาจนได้ จึงอยากให้น้องช่วยมองด้วยความเห็นใจ อุปสรรคจะมีเท่าใด ขอใจเรายิ้มให้กัน ลำบากยากเข็นเช้าเย็นขอให้เห็นหน้า เมื่อเจอปัญหา น้องอย่าตัดสายสัมพันธ์ อยู่เป็นแรงใจ เติมไฟให้กันและกัน เพียงเรามีเราเท่านั้น สร้างฝันให้สมดังไฟ เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้อง อย่าแค่สายตาคนมอง อย่ามองเมื่อยามแพ้พ่าย อย่าเพิ่งด่วนลาเมื่อเจอปัญหาใดๆยืนเคียงเพื่อคอยยิ้มให้ เป็นยาชุบใจคนจน เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้อง อย่าแค่สายตาคนมองอย่ามองเมื่อยามแพ้พ่าย อย่าเพิ่งด่วนลาเมื่อเจอปัญหาใดๆยืนเคียงเพื่อคอยยิ้มให้ เป็นยาชุบใจคนจน
สวัสดีครับหนูโก๊ะตี๋รามบอยนะครับสวัสดีชาว YouTube ทุกคนเลยนะครับผมก็รายการ Twilight Show นะครับอย่าลืมติดตามนะครับทาง BornTvOfficial นะครับกดติดตามได้อย่าลืมนะเจอกัน น่ารักอ่ะ
ขอบพระคุณมากคร
โอ้ยสัวัสดีคร
บขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดี
ับ
ผมสวัสดีครับพี่ครับ
ครับไม้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ยังไงฮะ
สวัสดีครับ
เอา
คุณอาครับ
ครับผม
คุณผู้ชมครับผมขออนุญาต
ครับ
คือมารายการเรานี่แต่งตัวอย่างนี้ไม่ได้
ฮะ ไม่
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ได้ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
รายการของเราต้องเวอร์เวอร์
คุณแตกต่างคุณแตกต่างคุณแตกต่าง
ต้อง
แล้วก็ถ้าจะยืนอยู่เฉยๆไม่ได้คุณยืนถือของคุณไปด้วยฮะ
อันนี้ความสำเร็จในชีวิตเขาอีกอย่างหนึ่งนะครับ
ครับ
ครับ
บอกจริงๆนะฮะใครไม่เคยทานนะไม่รู้หรอกถ้าใครเคยทานเขาเราจะรู้จริงๆเลยนะครับ
ครับ
ว่าเป็นยาบำรุงกำลัง ไม่ใช่เหรอ
ปลาร้าครับปลาร้า
ไม่ใช่ ปลาร้าทำไมถึงคิดทำปลาร้า
ฮะ
คือเราผมเองครับพี่ต่อยคือโตมากับปลาร้าคือถามว่าคุณพ่อคุณแม่นี่ถามว่าเราตั้งแต่จำความได้นี่คือรู้เลยว่า
ครับ
ข้าวเหนียวจิ้มตอนปลาร้าตั้งแต่เด็กแล้วก็เลยว่าเราน่าจะพัฒนาปลาร้าให้มันมีความสุขสะอาดแล้วก็ถามว่าให้มีความมั่นใจในการบริโภค
ครับ
ครับ
ตอนนี้คนกรุงเทพก็สามารถรับประทานปลาร้าได้แบบ
อ่า
สนิทใจเพราะว่าเราทำสุขสะอาด
เออ
ต
เป็นพาสเจอร์ไรซ์แล้ว
ใช่
อนที่ผมไปอยู่ปารีสกันผมก็กินปลาร้า
เป็นยังไงครับ
ได้
ตลอดครับผม
จริงจริงมีทุกอย่างครบมีอย.
อ๋อไม่ใช่เหรอ
อย่าดื่มเกินวันละ2ขวด
ครับ
ไม่ใช่ฮะไม่ใช่แล้วนะไม่ใช่แล้วนะฮะ
เอา
อันนั้นมันบำรุงกำลัง
นั่นมันเครื่องดื่มบำรุงกำลัง
ไม่เกี่ยวกัน
ครับนะ
ไม่กว่าจะมาถึงชีวิตในวันนี้ได้ผ่านชีวิตอันโชกโชนมาเยอะแยะทำงานมาทั้งหมดกี่งานก่อนจะมาเป็นนักร้อง จำได้ไหม
จริงๆจริงๆตั้งแต่เข้ามาสู้ชีวิตในกรุงเทพนะครับไม่ได้อยู่ที่ไม่ได้นับถึงที่อยู่อุดรนะครับมาก็เริ่มแรกมาเป็นรปภ
โอ้โห อ่ะ
มาเป็นเด็กเสิร์ฟทำงานก่อสร้าง
ครับ ครับ
เด็กบอยล้างแก้วเด็กรับรถนะฮะ
ครับ
เด็กนวดในห้องน้ำ
อ่า
ชีวิตมัน
ขายของอีกนะ
ขายลาบส้มตำ
เออขายทุกอย่างเอาหมด
กว่าจะมาร้องเพลง
ครับ
โหสู้ขนาดนี้เลย
โอ้ยชีวิตผมต้องบอกเวลาที่ใครอยู่ข้างนอกตรงนี้นะฮะดูเขาเป็นตัวอย่างนะชีวิตเนี่ยยังไม่ตายไม่จบหรอก
ใช่
สู้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะเจอเอง
ครับผม ฮะ
นะฮะ
แล้วบอกได้เลยว่าเป็นนักร้องคนเดียวนะครับคุณผู้ชมที่ทำให้วงการมันวงการลูกทุ่งไทยเนี่ยเป็นต้นมะยมได้
ทำไมครับ
นี่
ครับ
ทำไม
คือ
พูดให้ดีครับ
ถึง
เขาเป็นคนที่มาเขย่าวงการลูกทุ่ง
อ๋อ
มะยมร่วงนะมะยมร่วงนะ
โอ้โหบอกได้เลยว่า
ไปทางโน้นนะครับไปเถอะไปเถอะไปเขย่าทางด้านโน้นเลย ทางด้านโน้นมีคนปลูกมะยมไว้เยอะ
ไป ต้นมะยมรออยู่
ไปนะครับ ไปเถอะ
เมื่อกี้มีคนในห้องส่งถามอันนี้คุณไมค์ ภิรมย์พรหรือบัวขาว
จริงๆแล้วชีวิตเปลี่ยนแปลงไปเพราะว่าความตั้งใจของเขาจริงๆอยู่แล้วด้วย
ครับ
ครับ
ความรักในการร้องเพลงแต่ว่าพอได้โอกาสและเพลงนี้ท่านผู้ชมเอ้ยครูใครเป็นคนแต่ง
ครับผมครับพี่ต่อยครับ เพลงนี้คืออาจารย์สลาคุณวุฒิครับ
โอ้โ
เนี่ยเห็น
โอ้อาจารย์สลา
ห
ไหมล่ะผมถึงบอกเมื่อกี้พูดกับโก้อยู่ข้างนอกตอนคุณร้องเพลงนะบอกว่าลูกทุ่งสมัยนี้ข้ออย่างเดียวเลยที่ผมอยากจะพูดถึงครูเพลงหาย
ครับผม
ครับเออใช่
ครับผม
ครูเพลงดีๆครูเพลงที่เข้าใจชีวิตชนบทเข้าใจชีวิตลูกทุ่งเข้าใจจริงๆและสืบความรู้สึกออกมาได้จริงๆ
ใช่
แทบไม่มี
คำพูดสำคัญ
ครูครับไม่ว่าครูอยู่ที่ไหนกันนะฮะช่วยหมอออกมาทีเลยครับครูช่วยออกมาทีไม่งั้นลูกทุ่งสมัยนี้มันจะเป็นอะไรไปแล้วครูครับ
เดี๋ยว
ใจเย็นครับใจเย็นครับ
มากันเยอะนะช่วงนี้
มาเถอะ
ไม่
ครับ
ช่วยมาหน่อยลูก
จริงๆ
เออ
ทุ่งจะได้ดี
แล้วต้องบอกว่า คำเนี่ยสละสลวยสำหรับครูเพลง
ครับ
ลองดูเพลงนี้นะ
ฮะ
แล้วก็อีกเพลงหนึ่งที่หนูชื่นชอบสำหรับพี่ไม้นะ
โอ้โห
ครับ เพลงอะไรครับ
ละครชีวิต
อ๋อใช่ใช่
อ๋อ
จากแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนนท์
โอ้ยสุดยอด
นี่แล้วถ้าคุณดูเวลาเขาร้องนะ
อ่ะ
และคีย์เขาเสียงเขานะอ่ะคุณร้องเพลงนี้
ร้องยากมาก
ดนตรีไม่ต้องเลยนะผมขอเสียงสดๆนิดเดียวนะครับ
ครับ
ครับ
ครับเชิญฮะ
ไป
จากแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอน มาเล่นละครบทชีวิต หนัก
ไม่พัฒนาเลยครับ เขาเหมือนเขาร้องเหมือนเดิมสมัยก่อนนะฮะร้องเพลงเสียงแหบยังไงก็ยังแหบอยู่อย่างนั้น
ไม่ใช่ ร้องยังไง เขาเรียกแหบเขาเป็นสไตล์ของ
ไม่ใช่
อ๋อเป็นสไตล์
เขา
ครับ
แต่ว่าฟังเนื้อหาให้ดีสำหรับ
เหรอครับ
เออ
ครูที่แบบว่าเพลงนี้ที่แบบว่าครูแต่
โอ้โหสุดยอด
จากแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอน
ครับ
มาเล่นละครบทชีวิตหนัก
ครับ
จากพ่อแม่มา
อืม
พบพาคนไม่รู้จัก
เออ
จากคนที่รัก
เออ
จำลามาหาเงินเอา
เศร้าเศร้าครับเศร้า
เดี๋ยวเปรี้ยวปลาร้าเลย มันก็ดีอยู่แล้ว
เศร้าครับเขาเศร้าเขาเศร้า
จะไป อารมณ์ดี
เขาเศร้าอยาก
เขาแต่งดีมากเลย
ดีมาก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 
ครับผม
ตอนนี้อาชีพของเขานะฮะที่ทำอย่างนึงที่ตอนนี้นะ
ครับ
ตอนนี้ถือเป็นอาชีพเสริมนะเพราะเขายังเป็นนักร้องอยู่นะ
ครับ ครับ
ก็ยังทำเพลง
ที่ขายปลาร้านี่แหละนะฮะ
เนี่ยปลาร้าปลาร้า
นี่พูดตรงๆผมพูดอย่างนี้เลยเพราะ
จริง
ครับผมพี่ต๋อง
ว่าในวิญญาณของไมค์ ภิรมย์พร
ครับ
ในความที่เรารู้จักเขาและเห็นเขาและเป็นเขายังเป็นนักร้องอยู่
เดี๋ยวฮะ
ครับ
กรุณาเถอะครับขอความกรุณานะครับ
ทำไม
ทำไมครับ
เอาเสื้อนอกออกเถอะครับ
ทำไมครับ
ทำไมอ่ะ
หนูคิดว่าจะมาตั้งศาลพระภูมิ
เออใช่ผมว่า ตอนแรกผมก็ยังนึกเลยว่าเดี๋ยวจะมาไหว้เว้ยอะไรกัน
ตั้งศาลพระภูมิอะไรกันนี้
ไม่แต่จริงจริงๆ
แต่เดี๋ยวก่อนคุณ
ถ้าเป็นคอนเซ็ปต์พี่ไม้ผมว่ายังขาดอีกนิดนึง
เออ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ผ้าสีขาวเหมือนเป็น
เอาผ้าขาวบน
บ่า
อ่า
บ่านอน
ซ้าย
อ่า
ครับผ้าขาว
จะเป็น character เขา
เอาไปนู่นแล้ว
ครับ ทำไมครับ
ไปนะครับ
ผูกศาลพระภูมิที่บ้าน เดี๋ยวก่อน
ครับ
ไม้
ครับ
ว่าแน่ๆ
ครับ
ไม้จำเพลงจีหอยได้ป่ะ
อ๋อครับผมก็เป็นเพลงที่ผมร้องอยู่แล้วอยู่ในอัลบั้มชุดพิเศษครับพี่ต่อ
ใช่
ชุดด้วยรักจากซอกตึกครับเป็นเพลงของน้องที
ครับ ครับ
โอ้โห
เสดอ
เป็นไง
คิดดูดิด้วยรักจากซอกตึกท่านผู้ชมใครจะแต่งได้ใครจะคิดได้ด้วยรักจาก
นะ
ดูชื่อดิ
ซอกอกเงี้ยโอเคด้วยรักจากซอกตึก
ด้วยรักจากซอกตึก
เออ
ลองหลับตาแล้วนึกถึง
ตึก
มีตึกอยู่และมีคนเดินมาซอกเล็กๆมีคนแอบอยู่รักนะ
แล้วมีซอก <laughs> ด้วยรักจากจำได้ใช่ไหมจำได้ใช่
หน้า
ครับผม
ไหมจำได้นะ
ฮะ
ผมมีเด็กคนหนึ่ง
ครับผม
ครับ
ที่เขาบอกว่าเขาร้องได้เหนือกว่าคุณอีก
จริงว่าครับ
อ๋อ
จริง
ก็ดีฮะจะได้ไม่ผมเชื่อของ
บอกได้เลยว่า
เด็กคนนั้นเป็นไงฮะ
โธ่ถ้าหนูโธ่ถ้าครูสลาให้หนูร้อง ไม้อะไรเนี่ย
ไม่ต้องปูเยอะฟังเถอะ
ไม้พิรมพรไม่ได้เกิดครับ
โอเค ดนตรี
มา
เตรียมตัว
จีหอยครับอาจารย์ดีกว่า
1 2 3ดูนะฮะ
เซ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 เอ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 
ดูเด็กผมเต้นซะก่อน
โอเด้เพื่อนเอ่ยคือดังเคยกันนั้นสังสรรค์กันแต่กวางในเวลาว่างๆมาแกลบห่วมกัน
บรรยากาศอยู่นานหลายคนมาถึงลมเย็นๆแต่พัดผ่านเราเด็ดเด็ดอยู่บ้านของแกลบอยู่ถงนา
ล้อเลียบตามแคมน้ำแคมน้องก็มีของกินเป็นอาหาร ห้อยปากกวงนั่นละโตกา มันเป็นโตมากัดกบเขาในนา
มันเป็นตัวมารกัดกบเขาในนา
กัดกบเขาในนา
เดี๋ยว one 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 อะไร เดี๋ยวอะไรนะ ไม่เห็น โอ้ บ้าจริงดนตรี
ใจเย็นๆเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ ไว้
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ถามพี่ๆนักดนตรีสักคำเดียวเดี๋ยว
ฮะอะไรนะ อะไรนะ
ก่อน ถามพี่ๆนักดนตรีสักคำหนึ่ง เก็บกดเหรอ
วันนี้ต้องขอบคุณคุณไมค์ ภิรมย์พรมาก
ครับพี่
ครับ
โอ้ทำไมไม่ขอบคุณผมบ้างครับ
ไม่เห็นทำอะไรเลยอะไรนะ
อ๋อ
ไม่มีอะไรฮะ
นึกว่าจะเอาอีกรอบนึง
หูแว่วจังเลยแต่คนเนี้ย
นึกว่าจะเอาอีกรอบครับขอบคุณคุณจริง
ครับ
ครับพี่เช่น
ครับ
ๆแล้วบอกจริงนะมันเป็นความสุขที่ได้เห็นคุณอีกครั้งหนึ่งบนเวทีนี้
กันครับ ขอบคุณมากพี่ไมค์เช่นกันครับที่ให้โอกาสได้มาเยี่ยมเยียนกับ Twilight Show วันนี้
มันมีความสุขจริงๆ คุณอยากจะพูดอะไรกับแฟนๆของคุณ
ก็
เชิญเลย
จริงๆแล้วผมเองก็อยู่กับวงการมาก็ตอนนี้คือย่างเข้าสู่ปีที่ 19 แล้วนะครับ
ครับ
ครับ
แต่ก็ยังมีญาติเพลงแฟนเพลงทั่วประเทศให้โอกาสอยู่และที่สำคัญคือทางต้นสังกัดแกรมมี่โกลด์นะครับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ยังให้โอกาสได้ทำงานเพลงอยู่เรื่อยๆนะครับแต่เดี๋ยวอีกไม่นานก็คงจะมีงานเพลงชุดพิเศษให้ฟังนะแต่ถ้าผู้ใหญ่ให้โอกาสนะครับนะฮะก็ตอนนี้ยังรอเจ้านายที่จะตอบรับอยู่ยังไม่แน่ใจ
ชื่ออะไรบอกหน่อยไหมบอกหน่อย อ๋อ โอเคโอเค
พูดง่ายตอนนี้กำลังหาโอกาสอยู่
นะครับ
ไว้
เขากำลังทำกันอยู
กำลังทำอยู่แต่ว่า
ทำเพ่ลง ฮะ
ก่อนจะจากกันไปหนูขอ
โอ้จะเอาอีก
ขออะไรอีก
จะเอาอีก
เดี๋ยวครับหนูขอ battle
ฮะ
เพลงที่หนูชอบบ้างเมื่อกี้ที่เพลงที่พี่เขาชอบใช่ไหมต่อไปเป็นเพลงที่หนูชอบบ้าง
ชอบอะไรครับ
ดนตรีเดี๋ยวก่อนนะฮะท่านผู้ชมก่อนจะจากกันไปในวันนี้บอกอีกครั้งหนึ่งนะครับเสาร์หน้า 15:30 น.
คนละหน่อยคนละหน่อย
เราจะพบกันที่นี่นะครับ
เราร้องคนละหน่อย
Twilight Show นะครับท่านผู้ชมครับ
เรา
เราจะดูกันและดีนะครับ
ร้องคนละหน่อยนะ
มีความสุขสบายไปโน่นไปโน่นเลยดิไปโน่นเลย
โอ้ย จะได้ลาท่านผู้ชมไหมเนี่ย
จะได้ลาหรือเปล่าเนี่ยวันนี้คุณอ๋อ คุณณวัฒน์
ครับ
ผม
แค่นั้น
แล้วก็
คุณไม้
ผมไมค์ ภิรมย์พรครับพี่
คุณไม้ลาไปก่อน
ครับ
ครับผม
เดี๋ยวแกจะอยู่ก็อยู่ไปเถอะ จนกว่าจะพบกันใหม่เตรียมตัว battle สวัสดีคร
สวัสัดี
บ
สวัสดีครับ
ครับ
ดนตร
นี้น้องนอ
ี
ใต้แสงนีออนห้องใด พี่กลืนน้ำตาตกใน เมื่ออ่านจดหมาย ที่เธอเขียนมา เจ้าเขียนบรรยายถูกหลอกไปขายที่โรงงานชา สีกายสังเวยกามา หมดปัญญา หาทางคืนบ้า
ไม่ไหวแล้ว
น ปวดร้าวดวงใจ ที่เหมือนมีไฟไม่ลา
ที่บ้านเขาเรียก
ม
อะไรนี่มันอะไร
battle
หลับตาเห็นภาพคนงาม
อะไรวะเนี่ย
ถูกพ่อค้ากาม
เฮ้ยอะไรเนี่ยไม้
ทุกทรมาน